อันนี้คือ iPhone สิบสี่ นะคะทุกคน เป็นของขวัญวันเกิดให้แชนนะคะ หมวยซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้แชนนะวันนี้นะ ก็นี่ นางนั่งอยู่ตรงนี้ นางจะคอยแกะกล่องนี้นะคะทุกคน อันนี้เป็น iPhone สิบสี่ Pro นะคะ สิบสี่ Pro ของของแชนนะคะ เนื่องในวันเกิดเด็กชายแชนซุนกวิส
Idag då.
อ๋อ เด็กชายแชนซุนกวิส
Mm.
อายุเท่าไหร่คะ Hur gammal är du?
tjugo.
tjugo?
Ja.
<laughs> tjugo?
Plus.
ยี่สิบอืม แน่ใจ
tjugo plus.
ยี่สิบบวกอ๋อ
<laughs>
<laughs> โอเค เด็กชายแชนซุนกวิส Varsågod älskling.
Ja, tack så mycket.
Ja, det är din.
Ja.
Ja. Slipper du använda iPhone tio?
Mm.
อืมแชนเขาไม่ได้เปลี่ยนโทรศัพท์มานานแล้วนะ <laughs> หมวยไม่ให้เขาเปลี่ยนอีกแหละก็ใช้
Mm, haft länge.
เครื่องเก่านะ นี่เป็น iPhone
Mm.
iPhone สิบ เก่ามาก เห็นไหมทุกคน เก่ามากเลยวันนี้เลย
Mm.
เลยซื้อ iPhone สิบสี่ Pro นะคะ ให้เด็กชายแชนซุนกวิสนะ
Var det, var det,
อ่ะแกะกล่องเลยเถอะแกะกล่องให้ดูหน่อย
var det plast den där du tagit bort där eller var det inget?
Nej, iPhone har slutat använda plast. Det är bara sån här som man ska öppna.
Mm. Mm,
Ja.
den där.
Ja, har inte <laughs> hört någonting?
Ja, men det var väl länge sedan jag hade en ny, ny kartong.
Eh? Ja, men i alla fall iPhone har slutat plasta på grund av eh, ja, ska vara fin miljön.
Ja. Det är bra.
Väldigt.
Det är bra.
Ja. Visst. Och sen är inga laddar följer med det. En iPhone.
Eh, ba, bara kabeln.
Ja, Android, de ger fortfarande en laddare, de är inte iPhone.
Mm.
iPhone slutar med det.
Mm.
อืมนี่ค่ะทุกคนหน้าตา iPhone iPhone สิบสี่ อันนี้เป็นสีอะไรอะ Grey Vad heter den här färg? Grey någonting
Ja, vad heter han på någon?
เห็นไหมทุกคนสี สีเทาอะนะ
Kommer inte ihåg.
เทา เทาแบบเม็ด เทาแบบด้านๆอะนะทุกคนนะ เห็น เห็นสีไหม จะให้ดูยังไงเนี่ย เนี่ย แล้วกล้องเขานะคะ หมวยหมวยใช้เป็น iPhone สิบสาม Pro นะคะ กล้องของเครื่องนี้ก็จะใหญ่กว่าของ สิบสาม Pro นะ อืม แล้วกล้องที่หมวยใช้ถ่ายอยู่ตอนนี้ก็คือ อ่า iPhone สิบสาม Pro นะคะ ส่วนที่ที่เห็นในในวิดีโอตอนนี้ก็เป็น iPhone สิบสี่ Pro นะคะ นี่ อ่ะ ขอดูด้านหน้าหน่อย Jag vill se framsidan också.
Mm.
อืม นี่ด้านหน้านะ
Så fin.
อ๋อ ด้านหน้าเขาก็จะมี นี่ทุกคน แสงน้อยต้องมา มา มาดูตรงนี้ ไม่จะบอกไงอะตรงเนี้ย มันก็จะ อะไรสักอย่าง <laughs> ยังไงอะอ๋อ ยังไม่ได้เปิดเครื่อง ตรงเนี้ยนะ มันก็จะไม่มีเป็นบากตรงนี้เขาเรียกอะไรอะเจาะตรงเนี้ยทุกคนนะ อย่างเครื่องของหมวยยังมีอยู่นะ อืม อันนี้เป็น iPhone สิบสี่ นะ สี สีออกแบบเทาๆนะคะทุกคนเนาะ สีเทา เอ่อ ก็สวยนะสีนี้เนาะ คือถ้าถ้าจะใช้สีอื่นนะ เราต้องสั่งอะทุกคน แล้วทีนี้แชนเขาก็แบบอยากได้เลยอะมันเครื่องนี้มันมีอยู่ในร้านไง เราไม่ต้องสั่งนะ เขาก็ได้เลยอะไรเงี้ย อืม อ่ะโอเค เดี๋ยวให้เขาใส่ซิม ใส่การ์ดซิมการ์ดนะคะ แล้วก็ลองเปิดเครื่องดูนะคะ